สวัสดีครับก็พบกับครบเครื่องการลงทุนกับฟิลลิปนะครับในส่วนของวิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวันนะครับประจำวันที่ 17 เมษายน 2560 นะครับ ก็เริ่มด้วยตัวแรกนะครับก็คือ LOXLEY นะครับ ในปี 59 นะครับแม้เราจะเห็นรายได้เนี่ยเติบโตขึ้นถึง 20% เทียบ year on year นะฮะแต่จากการแข่งขันที่มากขึ้นนะครับเพื่อให้ได้งานมา ส่งผลให้ margin เนี่ยลดลงไป 2.6% นะครับอีกทั้งค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นจากค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญนะฮะแต่จากการขยายในกลุ่ม CLMV ของบริษัทร่วมอย่าง BP Castrol นะครับส่งผลให้บริษัทเนี่ยรับรู้ส่วนแบ่งกำไรเพิ่มขึ้นนะครับในปี 60 เรามองว่าแนวโน้มดีขึ้นนะฮะแต่การแข่งขันก็ยังรุนแรงต่อเนื่องนะครับโดยงานในมือสิ้นเดือนธันวาของกลุ่มเทคโนโลยีอยู่ที่ 8,500 ล้านบาทนะครับก็จะรับรู้ในปีนี้ 80% นะฮะกลุ่มเทรดดิ้งค่าเติบโตจากการขยายตลาดส่วนกลุ่มบริการนี้ก็ได้ลูกค้ารายใหม่นะฮะแล้วก็ทำตลาดเพิ่มในกลุ่มโรงพยาบาลแล้วก็โรงแรมนะฮะทำให้คาดว่ายอดขายปี 60 ยังคงเพิ่มขึ้นได้อีก 10% เทียบ year on year นะครับแต่คาดว่าการแข่งขันรุนแรงทำให้แนวโน้ม margin เนี่ยคงไม่ได้แตกต่างมากนักนะฮะในขณะที่ค่าใช้จ่ายขายและบริหารคาดว่าจะเพิ่มขึ้นในอัตราที่ลดลงนะครับอีกทั้งการรับรู้ส่วนแบ่งกำไรจากบริษัทร่วมคงเติบโตได้ไม่มากนักนะครับก็คาดกำไรในปี 60 เนี่ยจะเพิ่มขึ้น 60% year on year มาอยู่ที่ 275 ล้านบาทนะครับ ยังค่าประมูลงานเพื่อเพิ่มงานในมือนะครับแต่โครงการรถไฟฟ้า รถเมล์ไฟฟ้าคงเลื่อนไปนะฮะก็มีงานที่จะเข้าประมูลโดยเฉพาะในกลุ่มที่คาดหวังว่าจะได้มูลค่างานกว่า 11,500 ล้านบาทโดย 2 เดือนแรกนะครับได้มาแล้ว 1,800 ล้านบาทส่วนโครงการรถเมล์ไฟฟ้ายังไม่มีความคืบหน้านะฮะของระยะเวลาการประมูลนะฮะจากความล่าช้าที่เกิดขึ้น แม้แนวโน้มการดำเนินงานในปี 60 เนี่ยจะกลับมาฟื้นตัวอย่างโดดเด่นนะฮะแต่ราคาหุ้นปัจจุบัน ซื้อขายบน PE 26 เท่านะฮะแพงกว่ากลุ่ม IS ด้วยกันนะฮะทำให้มองว่าตัวอื่นอาจน่าสนใจมากกว่านะครับโดยเราให้ราคาพื้นฐานนะครับของตัว LOXLEY อยู่ที่ 3.04 บาทก็ยังคงคำแนะนำขายนะครับ ก็เป็นกลุ่มพลังงานนะครับ ก็กกพ.เปิดรับซื้อโซลาร์ สหกรณ์แล้วก็จากหน่วยงานราชการ 219 เมกะวัตต์ในช่วงพฤษภาถึงมิถุนา 60 นี้นะครับ โดยกกพ.เนี่ยประกาศรับซื้อไฟฟ้าจาก พลังงานแสงอาทิตย์นะฮะสำหรับสหกรณ์การเกษตรแล้วก็ราชการนะฮะบนอัตรารับซื้อไฟฟ้าในรูปแบบของ ฟิตนะครับ 4.12 บาทต่อหน่วยนะฮะตลอดอายุเวลา 25 ปีนะครับกำหนดจ่ายไฟภายในปี 61 นะฮะโครงการจะเปิดรับคำขอในช่วง 15 ถึง 19 พฤษภาคมนะครับจากนั้นเนี่ยจะตรวจสอบคุณสมบัติก่อนที่จะคัดเลือกด้วยการจับฉลากในวันที่ 5 มิถุนายนนะฮะสำหรับการรับซื้อในรอบนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 219 เมกะวัตต์นะครับ เรายังมองข้อกฎหมายยังเป็นอุปสรรคอยู่นะฮะตามรายละเอียดในโควต้ากำลังการผลิตรับซื้อ ประกอบด้วยนะฮะ1นะฮะสหกรณ์การเกษตร 119 เมกะวัตต์นะครับ ภาคอีสานกับภาคใต้เนี่ย100เมก ภาคละ100 เมกะวัตต์นะฮะแล้วก็อื่นๆอีก 19 เมกะวัตต์นะฮะ หลังระบบสายส่งในพื้นที่เพิ่มขึ้นจนสามารถรองรับได้แล้วก็2นะฮะราชการ 100 เมกะวัตต์นะครับปริมาณกำลังการผลิตรับซื้อนั้นได้ออกมาน้อยกว่าที่คาดไว้เดิมนะฮะเนื่องจากหน่วยงานอื่นๆยังมี การติดขัดในแง่ของข้อกฎหมายที่ไม่อนุญาตให้ผลิตไฟฟ้าเพื่อขายได้นะฮะจึงไม่สามารถเข้าร่วมโครงการรับซื้อได้ตามแผนนะครับจากนี้ก็ขึ้นอยู่กับภาครัฐนะฮะว่าจะแก้ไขอุปสรรคอย่างไรหรืออาจจะดำเนินการเปลี่ยนรูปแบบรับซื้อต่อไปในอนาคตนะครับก็ยังคงคำแนะนำลงทุนปกตินะครับในกลุ่มนะฮะก็นับว่าเป็นโครงการแรกที่ออกมาในปี 60 สะท้อนความคืบหน้าเป็นไปตามแผนของทางราชการนะฮะยังต้องติดตามโครงการรับซื้อที่จะทยอยออกมา จากนี้ทั้งขยะชุมชนนะครับ SPP Hybrid Firm นะครับแล้วก็ VSPP Semi Firm นะครับ คงน้ำหนักลงทุน ปกตินะฮะสำหรับกลุ่มพลังงานทดแทนและให้ PSTC เป็น Top Pick จากแนวโน้มผลการดำเนินงานที่จะกลับมาทำกำไรอย่างโดดเด่นในช่วง 1Q60 นะฮะจากโครงการในมือ 29.7 เมกะวัตต์จะขายไฟฟ้าได้เต็มไตรมาสนะครับ ก็จบนะครับในส่วนของวิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวันนะครับ